สวัสดีครับ ผมนายสุทธิพงษ์ ธาริวงศ์ลูกจ้างประจำตำแหน่งพนักงานเครื่องจักรกลชสามสังกัดงานปฏิบัติการสูบน้ำฝ่ายช่างกลโครงการชลประทานนครพนมครับก็ดีใจครับวันนี้ที่ได้รับราชการมาครบ หกสิบ ปี ซึ่งจะเกษียณในวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีที่ตัวผมเองได้มารับราชการอยู่ที่นครพนม ซึ่งได้พบท่านผู้บังคับบัญชาหลายๆฝ่ายหลายๆท่านให้ความเมตตาตัวผมมาตลอดให้คำแนะนำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ในการปฏิบัติราชการก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านผู้บังคับบัญชาทุกท่านด้วยนะครับ
พ้นไป
ขอบคุณครับ
อาจจะทำให้ใจของใครลืมสิ่งนั้น อยากจะมีเพลงเพลงหนึ่งถ่ายทอดเรื่องราวเป็นพัน
สวัสดีครับ ผมชื่อนายประจักษ์รังสีครับ ตำแหน่งช่างฝีมือโรงงานซอสามขอบคุณเจ้านายที่มีความเมตตาให้ผมทำงานโครงการชลประทานและขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆที่ให้ความเมตตาและช่วยเหลือในการทำงานของผมตลอดขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
เคยเป็นยังไงในตอนนี้ขอให้รู้ ว่าจะไม่มีเปลี่ยนไป
สวัสดีครับ ผมนายอนุพัฒน์มองเขตตำแหน่งก็ช่างฝีมือโรงงานทสามบรรจุเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า วันนี้ผมก็รู้สึกเป็นเกียรติและก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่เคยได้ร่วมงานกับทุกๆท่านในโครงการชลประทานนครพนมนะครับ
ใจเราผูกกัน วันที่เราไม่เคยย่อท้อ
สวัสดีครับ ผมนายสมัยชัยวิเศษ ตำแหน่งช่างฝีมือสนามชั้นสามครับ มีความยินดีเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่อยู่ในจุดนี้มาได้ และขอบคุณเจ้านายทุกๆท่านและเพื่อนร่วมงานครับผม
แม้ว่าเวลาจะผ่านพ้นไป อาจจะทำให้ใจของใครลืมสิ่งนี้ อยากจะ
สวัสดีครับผมนายบุญเทียบการสู้ตำแหน่งช่างฝีมือสนามสามครับผมขอขอบคุณเจ้านายทุกฝ่ายและหัวหน้าช่างคนที่มีที่ทำให้ผมมีวันนี้ครับและเพื่อนๆทุกคนครับ
ขอให้รู้ที่แห่งนี้นั้นยังมีรักอยู่ เคยเป็นยังไงในตอนนี้ขอให้รู้
สวัสดีครับ ผมชื่อนายสุรเชษฐ์ดอกบัวหลวง เป็นช่างฝีมือสนามสามขอบคุณผู้บังคับบัญชาและเพื่อนๆร่วมงานทุกคนที่ได้ทำงานมาจนจะเกษียณเร็วๆนี้
เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่ ในดวงใจตลอดไป ก็เพราะหัวใจ
สวัสดีค่ะ ชื่ออาภาคมเฉียบค่ะ ตำแหน่งพนักงานธุรการสสามฝ่ายวิศวกรรมค่ะ ขอขอบคุณเจ้านายและเพื่อนร่วมงานทุกๆท่านนะคะ ได้ร่วมงานกันมาจนถึงวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้
สวัสดีครับผมนายปรีดามหาโคตรครับตำแหน่งพนักงานขับรถชสองครับนั้นผมจะเกษียณกันยานี้นะครับขอบคุณเจ้านายทุกทุกท่านเพื่อนสนิทมิตรสหายที่ร่วมงานกันมาขอบคุณเจ้านายอีกครั้งขอบคุณครับ
และทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่ตรงนี้ไม่ว่าจะนานเท่าไหร่
สวัสดีครับ ผมนายมนัส คุณหาราช ตำแหน่งพนักงานเครื่องจักรกล ปฏิบัติงานอยู่ที่โครงการนครพนมมานานแล้วจนครบ หกสิบ ปีแล้วครับ เกษียณ แล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนร่วมงานทุกคนที่ทำงานด้วยกันช่วยเหลือกันตลอดจนที่ผมเกษียณมามานี่แหละครับ ขอขอบคุณมากครับ
เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป ก็เพราะหัวใจเราผูกกัน